มาดูกันนะครับว่าความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างคนสำเร็จคนล้มเหลวคืออะไรครับ ก่อนอื่นต้องไม่ต้องแปลกใจนะครับพอดีผมเป็นตากุ้งยิงนะครับ อาจจะตาบวมเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ใกล้จะหายแล้วครับ เอ่อโอเคเห็นหลายๆคนเนี่ยเคยลงคอนเทนต์กันเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จกับความล้มเหลว แต่ละคนที่มีความสำเร็จความล้มเหลวเนี่ย อ่า mindset เขาต่างกันยังไงเขามีวิธีคิดต่างกันยังไง แล้วก็สิ่งต่างๆในในในระหว่างสองคนสองกลุ่มเนี่ยต่างกันยังไงผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรามาคุยในมุมที่แบบว่าไม่เคยมีใครมาคุยเรื่องนี้เลยนะ แต่ละคนเนี่ยก็จะเอาแต่เรื่องที่ซ้ำๆกันมาพูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนสำเร็จมีเป้าหมาย คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือคนที่ล้มเหลวเนี่ยไม่มีเป้าหมาย แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมีสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น ผมเคยเป็นคนที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เป้าหมายคืออะไรทำไมเราถึงไม่รู้สึกว่าเราอยากจะมีเป้าหมายเลยทำไมเรารู้สึกไม่รู้สึกอินกับเป้าหมายเลย ในขณะที่เราเห็นคนที่เขาสำเร็จในชีวิตอ่ะเขามีเป้าหมายกัน แล้วเขาก็แบบสามารถทำทุกๆวันแบบได้อย่างแบบ มีแบบมีแผน มีการวางแผน มีการกำหนดกฎเกณฑ์ในชีวิตต่างๆ แล้วดูแบบเขาไม่เสียเวลาเลย แต่ทำไมเราถึงยังแบบ ไม่มีเป้าหมายด้วย แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหน แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็เป็นคนประเภทแบบจับฉ่ายอ่ะ พอไม่รู้จะไปทางไหนปุ๊บกลายเป็นเราเลือกรับสิ่งที่ไม่ใช่มาเยอะเกินไป ผมอยากจะบอกว่าวันเนี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราอ่ะไม่ใช่การเลือกสิ่งที่ใช่เพียงอย่างเดียวนะ แต่มันคือการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ด้วย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ปฏิเสธสิ่งที่ ไม่ใช่ออกไปอ่ะ ก็เท่ากับว่าคุณรับสิ่งที่ไม่ใช่เข้ามา แล้วเวลาคุณรับสิ่งที่ไม่ใช่เข้ามา คุณกำลังเบียดเบียนสิ่งที่ใช่ไปด้วย โดยปริยาย เพราะคุณอย่าลืมว่าเวลาในชีวิตของเราเนี่ยมีจำกัดกันทุกคนนะ มาคุยเรื่องของเป้าหมายกันก่อน เป้าหมายเนี่ย ผมอะ มาเข้าใจตอนที่ผมฝึกเรื่องจิตเนี่ยแหละผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะจิตอะ คือตัวแปรสำคัญในการที่จะเราจะกำหนดกฎเกณฑ์เป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่มาจาก ส่วนลึกในใจเรา มาจาก inspire ข้างใน มาจาก passion ข้างใน คนเรานะถ้าไม่รู้จักตัวเองนะไม่มี passion หรอก คนเราถ้าไม่แบบว่า ไม่มีสติรู้ตัวจริงๆอะเราจะไม่มีความรู้สึกอินกับตรงนั้น แล้วเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรที่เราไม่ได้อินอ่ะเราทำไม่ได้นานหรอก เราก็จะเลิกไป ดังนั้นวันเนี้ยอยากจะให้แบบว่าเข้าใจในเรื่องของความเป็นจริงก่อน ว่าระหว่างคนที่สำเร็จเนี่ยเขามีเป้าหมายเนี่ยคือเขารู้จักตัวเองดีแล้ว เขาสามารถที่จะกำหนดเส้นทางในชีวิตของเขาได้แล้ว เขารู้แล้วว่าเฮ้ยฉันต้องการสิ่งเนี้ยฉันแบบว่า อินกับสิ่งนี้ฉันมี passion กับสิ่งนี้ ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ไปตลอด และฉันอยากจะสำเร็จแบบนี้ คนที่เข้าถึงสภาวะของจิตของตัวเองเท่านั้น ถึงจะเห็นปลายทางตรงนั้น ซึ่งบางคนอ่ะ มีมาตั้งแต่เกิด บางคนแบบว่าติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่บางคนหลายๆคนก็ทำร้ายตัวเองด้วยความคิด ความคิดที่ฟุ้งซ่านเยอะเกินไปเนี่ยทำให้เราเข้าไม่ถึงสภาวะจิตกำลังจิตคุณภาพของจิตที่ดี ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราสังเกตเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาชอบพูดกันก็คือคำว่าวิสัยทัศน์ เหมือน ซี อี โอ มีเหมือนคนที่เป็นผู้นำองค์กรใหญ่ๆมีเขามีสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คืออะไรครับ คือความสามารถในการเห็นระยะไกล นั่นก็คือเขาเนี่ยสามารถเห็นภาพของตัวเองในอนาคต เห็นภาพของบริษัทตัวเองในอนาคต ล่วงหน้าไปห้าปีสิบปีเหมือนกันเลย สิ่งเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมา train กันในเรื่องว่าเฮ้ยไปเรียนให้เยอะๆจะได้มีวิสัยทัศน์มากขึ้น แต่มันเป็นสภาวะของจิตของเราเนี่ยที่สร้างจินตภาพขึ้นมาสร้างมโนภาพขึ้นมาแล้วเราเห็นตัวเองในอีกห้าปีสิบปีแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะผมก็ เคยเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้มาก่อนอยากจะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ พยายามที่จะทำให้มันมีอ่ะ ไปปรุงไปแต่งไปปั้นสุดท้ายอ่ะมันเป็นของปลอมมันไม่ใช่ของจริงวันที่เป็นของจริงคือวันที่แบบฝึกจิตมาถึงจุดที่นิ่ง แล้วเราแบบ เรารู้เลยอะว่าเราอยากจะทำอะไรเพราะเราสติคือธรรมชาติรู้อารมณ์พอรู้อารมณ์รู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองมันเกิดความถ่องแท้มันเกิดความตกผลึกพอตกผลึกเสร็จปุ๊บเราจะเห็นสิ่งอื่นแบบเป็นภาพเลยไม่ว่าจะเป็นอนาคตเราอยากจะเป็นยังไงเวลาเราทำงานที่ไหนเราเห็นบริษัทตัวเองเป็นยังไงเราจะกลายเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เองโดยธรรมชาติดังนั้นคำว่าวิสัยทัศน์เนี่ยไม่ต้องไปตามหานะรู้จักตัวเองให้ได้ก่อนเราจะเกิดวิสัยทัศน์ที่เราเชื่อมโยงกับองค์กรอย่างเช่นเราทำงานที่นี่เราเห็นวิสัยทัศน์ตัวเองกับองค์กรจะเป็นยังไงไปในทิศทางไหนหรือเราเป็นเจ้าของบริษัทเราเราจะเห็นเลยว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นแบบไหน นั่นแหละคือคำว่าวิสัยทัศน์ดังนั้นกลับมาที่คำว่าเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคนมองเห็นแล้วและหลายๆคนเนี่ยไม่รู้วิธีการที่จะตั้งเป้าหมายก็ตั้งไปงูปลาปลานะแล้วก็อยากจะตั้งอะไรก็ตั้งไปสุดท้ายเราไม่ได้อินอ่ะสุดท้ายเราทำไม่สำเร็จเดี๋ยวล้มเลิกดังนั้นวันนี้อยากจะมีเป้าหมายนะให้กลับมาที่ จิตก่อน รู้จักจิตของตัวเองก่อนจิตเนี่ย ภายในเข้าใจตนเองเกิดสภาวะจิตที่รับรู้ผ่านความรู้สึกของเราผ่านครั้งแล้วครั้งเล่าทำความรู้จักตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเกิดความเคยชินเกิดความเป็นนิสัยพอเราเกิดความชำนาญในการรู้จักตัวเองปุ๊บเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรหลังจากนั้นเกิดสภาวะที่เรียกว่า ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตนะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปเก็บสิ่งที่ใช่ไว้กับตัวเองเยอะๆจนถึงวันหนึ่งเราจะตกผลึกเองว่าชีวิตเราอ่ะเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราอยากทำอะไรแล้วก็วันเนี้ยผมสามารถทำได้แล้วและเมื่อผมสามารถทำได้ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันเพราะลึกๆแล้วเราทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วมีความสามารถในการที่จะบันดาลสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือว่ามี passion กันทุกคนนะครับอย่าบอกว่าเราเกิดมาแบบเอื่อยๆเฉยๆไม่อยากทำอะไรเป็นไปไม่ได้นะคุณยังไม่รู้จักตัวเองดีพอคุณยังไม่ได้ใช้เวลาในการทำความรู้จักกับตัวเองมากพอถ้าคุณมีเวลาทำกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ฝึกจิตฝึกใจมีสติอยู่กับปัจจุบันรู้ตัวทั่วพร้อมมากขึ้นเกิดการเรียนรู้ตัวเองมากขึ้นอยู่ว่างๆกับตัวเองมากขึ้นงดวิ่งตามสิ่งภายนอกน้อยลงใช้เวลากับสิ่งรอบนอกน้อยลงมีเวลากับตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคุณจะทำการรู้จักตัวเองได้อย่างดีครับหรือสิ่งที่เรียกว่าการฝึกสติหรือการทำสมาธิหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละจะทำให้คุณเข้าสู่ภายในนะแล้วก็รู้จักกับตัวเองได้ง่ายขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้นและก็ชำนาญขึ้นนะครับดังนั้น วันนี้ ถ้าคุณมองว่าสิ่งที่คนสำเร็จส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่ามีต้องมีอ่ะคือมีเป้าหมาย แล้ววันนี้คุณยังไม่มีอ่ะคุณไม่ใช่คนแปลกประหลาดนะ เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าคนกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบนโลกนี้ยังไม่สำเร็จ คุณเป็นปกติมากๆ และผมเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน ดังนั้นวันเนี้ยสิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่แบบมาโอดครวญหรือทำอ่าแบบว่าโทษตัวเองว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือโทษสิ่งภายนอก แต่ให้ตัดสินใจซะว่าอยากมีอยากมีเป้าหมายไหมถ้าอยากมีเป้าหมายเอาสิ่งที่ผมพูดในคลิปเนี้ยไปใช้นะเริ่มต้นจากการฝึก อยู่กับตัวเองเรียนรู้จากตัวเองทำสมาธิทำสติหรืออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิไอการอยู่กับตัวเองและทำความรู้จักตัวเองเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมดลองไปหาดูนะครับแล้วเมื่อคุณรู้จักตัวเองมากพอคุณจะเริ่มรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร passion ของคุณอยู่ที่ไหนคุณทำสิ่งไหนได้ดีแล้วเมื่อคุณรู้จักตัวเองมากพอถึงจุดนั้นน่ะคุณจะมีเป้าหมายแล้วเมื่อคุณมีเป้าหมายปุ๊บคุณจะอยากทำลงมือทำด้วยตัวเองนะลงมือทำด้วยความไม่ย่อท้อลงมือทำด้วยความแบบ ตั้งใจจริงอ่ะแล้วเมื่อนั้นน่ะคุณกำลังไปสู่เส้นทางของที่คนสำเร็จเขาทำกันเหมือนกันนะอันนี้พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับอยากจะให้พูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายก่อนถ้าวันนี้ยังไม่มีเป้าหมายลองทำตามที่ผมบอกดูนะครับแล้วถ้าชอบอ่าคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย